สวัสดีครับ สวัสดี พาชมดอกไม้นี่ครับ ดอกไม้ นี่สวยๆนะครับ ยามสายๆนะครับขอ มีสวยๆเยอะนะครับ อันนี้ผมฟันทิ้งนะครับ มันก็จะมีไม่เท่าไหร่หมดแล้วครับนี่ เพราะว่าก็จะเหลือแต่ต้นนั้นๆไว้เฉยๆครับ นี่บัวสวรรค์บานแล้วครับ บานแล้วนะครับ ในบัวสวรรค์ในสวนนะครับ ดอกนี้แมบ <laughs> โอ้ อันนี้เข้าไปแล้ว นะครับ อันนี้มาเห็นร่วงแล้วครับ ดอกนี้นะครับ ก็จะมีดอกนี้สวย ครับ บัวสวรรค์ครับ ก็บานไม่กี่ดอกครับ บานไม่กี่ดอกเนาะ เดินดูเมื่อคืนฝนก็ลงเม็ดตกอยู่นะครับ แล้วก็มีแก้วมังกรด้านนี้นะครับ มีแก้วมังกรด้านนี้ ครับ แก้วมังกร ครับ นี่กำลังติดลูก หลายลูกอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็มี 2-3 ลูก ลูกนี้นอนกระดิน <laughs> ลูกใหญ่ด้วย นะครับ นี่ แล้วก็มีด้านบนนะครับ รุ่นนี้เขาได้ฝนเนาะ เขาก็จะลูกใหญ่ ครับ ด้านบน นะ ด้านบนก็มีนะครับ ก็จะมีมะนาว นะครับ ลูกชิงนี่ครับ ใครเคยกินไหมครับ ลูกชิง ลูกชิงลูกใหญ่ๆนะครับ นี่ เนี่ยบริเวณนี้แหละครับที่เห็ดขึ้นนะ นี่ฮะลูกชิง ยามเช้าๆสวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะครับ พักผ่อนสบายๆนะครับ เดี๋ยวเก็บมะนาวแป๊บนึง เอาลูกนี้ ลูกเขาใหญ่ สักลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกใสแล้ว เอาลูกนี้ ฮะ ก็จะเอาลงมาอยู่ใต้ใบแบบนี้ มันก็ สุกแล้วแหละ นะครับ อึ๊บ หนามตำ ครับนี่ ได้แล้ว ครับ3ลูก นะครับ แต่ลูกชิงเยอะมากนะครับ ลูกชิงครับ นี่กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยนะครับนี่ นะครับ กินกับ เอาไว้เวลาที่เรากินน้ำพริกกินแกงเผ็ดๆเอามาแอมนะครับ แล้วมาด้านนี้ก็เป็น ครับ นี่ มะกรูด ครับ ดอกแก้ว บานสวยด้วย นะครับ ดอกแก้วครับ นี่ ดอกแก้วสวยๆครับ ปลูกอยู่ริมรั้ว ครับนี่ ดอกแก้ว นะครับ หอมด้วยครับนี่หอมหอมมาก นะครับเนาะ พุทธน้ำบุตร นะครับ สวยๆ ครับ พุทธน้ำบุตรนะครับสวยๆ ครับ นี่ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ น้อยหน่า เก็บไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ นะครับพุทรากำลังติดดอก พุทรา ติดดอกเยอะเลย นะครับ นี่ น้อยหน่า ไม่ทันกระลอก นะครับ นี่ กล้วยไม้สวยๆครับ ก็กำลังเบ่งบาน สวยๆยามเช้านะครับ นี่ครับ พาชมบรรยากาศดีๆภายในสวนนะครับภายในสวนที่บ้านเองครับ นี่ครับ ใครรู้ไหมครับว่านี่ต้นอะไร เป็นเครือเป็นเถา หอมกลิ่นเหมือนใบเตย นะครับ ต้นนี้หอมกลิ่นเหมือนใบเตย ครับ นี่หลังฝนตกนะครับ เป็นไม้เถาสวย นะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีกล้วยไม้ ครับ นี่ก็จะร่วงหมดแล้ว โรยแล้วนะครับโรยแล้วโรยแล้วโรยแล้วอันนี้น้องเขาก็ตัดอันนี้ต้น มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์นะครับ อยู่นี้ อันนี้ก็หม่อน หม่อนต้นนี้จะหวานนี่ฮะลูกเขา หม่อนต้นนี้หวานนะครับเขียวๆอย่างนี้ก็หวาน เนี่ย หวานนี่ลูกสุก ลูกสุก เก็บซะก่อน เก็บซะก่อน เยอะ ครับเนี่ย นั่นลูกแดงๆอันนี้ยังไม่สุก ลูกนี้ก็กินได้ หวาน ครับ เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็จะร่วง ครับ เยอะเลยครับเนี่ย กำลังกิน อันนี้เป็นหม่อนอีกพันหนึ่งนะครับใบเขาจะใหญ่ต้นจะใหญ่สูง นะครับ จะเป็นลูกข้างบน นะครับ มันจะมีหม่อนเบอร์รี่ แต่อันเนี้ย เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ต้นใหญ่ ลูกเขาจะยาว ครับ อันนี้ก็พริก ครับไม้สวยๆ ครับ นะครับ ยังไงเดี๋ยวต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าดูมะนาวครับ ลูกใหญ่มาก ครับ สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วใช้ได้แล้ว นี่ ดูพวงนี้ พวงนี้ พวงใหญ่ๆพวงใหญ่ๆนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย